ดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ มาพี่น้องมามื้อนี้มาเบิ่งครับมาเบิ่งส้มงัวใหญ่ส้มหมูใหญ่ครับมื้อนี้โอ้มีแต่แนวใหญ่ๆก็สิบ่แก่มานี่ญาติพี่น้องว่าโอ้เลือกเอาแต่ห่อใหญ่มาแก่พี่น้องเบิ่งว่าซั่นมาแกะรุ่นไปนำกันเลยครับเอาน้องกันนี่แกะนี่อย่างกระติ้วสีขาวๆนั่นนี่ครับสิเป็นส้มหมูระเบิดแกะ อย่างกระติ้วสีแดงๆนั่นนี่ครับสิเป็น
สมงัว
ส้มเนื้อครับหรือว่าพี่น้องท่านใดสนใจเนาะครับเนาะอยากกินน้ำพอดำสามารถสั่งจองเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ
กันมักสมหมู
แม่นกินกับข้าวก็ดีเฮ็ดเป็นแนวแกมก็ได้ครับเอ้าพี่น้องท่านใดอยากซิมฝีมือ
อือหือ
สั่งเข้ามาครับโอ้เบิ่งใบตองบ่หลายครับแต่ว่าเนื้อใหญ่แฮง นี่ใส่ถุงยางอีกรอบหนึง
โอ้โห
นี่
อือหือ
โอ้ ใหญ่ๆหอมๆเลยระเบิด เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อุ้ยโฟมกำลังเป็นเลยครับ แซ่บๆส้มงัวแนวผู้เฒ่ามักซ้ำเอาขออนุญาตแกะจัก2ห่อครับตัวนี้ อันนี้เป็นแจ่วขมพี่น้องแจ่วบีแจ่วดีงัวครับ
เดี๋ยวดี
แจ่วดี แจ่วบีงัว แจ่วขมขมอำลำเพิ่นว่า
โอ้
โอ้ส้มหมูก็ใหญ่คักแท้ละเบ้อแกะจากถุงให้พี่น้องเบิ่ง
นี่ใหญ่กว่านี่
แกะจากถุงก่อน
ฮะ
แกะจากถุงเลย
เอา <laughs> นี่
คูยาวๆเลย
นี่ใหญ่กว่า
แม่น แกะออกจากถุงเลยนี่มึง นี
นี่ประดำคือบอนี่
่ ส้มงัวส้มแซ่บครับโอ้เบิ่ง ใส่กับแจ่วขมๆนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่หลายใหญ่ห่างครับข้าวเหนียวมาพร้อมไปลงมือเลยระเบ้อเฮาข้าวเหนียวระเบ้อ
มันบ่เย็นติ บ่เย็น บ่เย็นบ่พ่อดำ
นี่ โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งส้มเป็นนางหมูครับเบิ่งเอาไว้เทิงนำกันนี่แหละนะครับเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อ FC สุขุสุขคนครับ จกเอาแต่ผู้เดียวว่าซั่นระเบิดบ่ทันได้เข้าเอ้าปั่นข้าวใหญ่ครับ ใส่กับข้าวเหนียวส้มงัวมักพริกลูกโดดครับ แบบ คำใหญ่ๆสวยๆเลยครับ กินส้มงัวขาดบ่ได้ก็คือ มักพริกพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆ กัดเอาเลย ครับ ครับ แบบพลอยครับ
กินตีขึ้นจมูกเลย กินตีพอดำขึ้นจมูกกันคือกันเลย แม่บ่
กินกระเทียมนะ จานซ้อน เฮ็ดเป็นแนวแกมก็ดีเพิ่นว่า
อืม อันนี้มันแหนมหมูนี่แหนมงัว
แม่น
มันจะยังไงแตกต่างกัน แหนมงัวสีแดง แม่นบ่
นั่น ส้มหมูก็สิเป็นหนัง ครับเห็นบ่
โอเคจิบได้เดียว
ส้มห่อใบตอง แซ่บสุดยอด ฝนตกใหม่เป็นหวัดเลยบ่ระเบ้อ
แม่นแล้ว
มึงเนาะ สวยคำใหญ่ๆพุ่นน่ะ
ดูฝนก็เป็นตกแล้วเนี่ย โดนกระเทียม คำใหญ่บ่ คำใหญ่บ่บ่ดำ เมื่อวานงานกินก๋วยเตี๋ยว
เข้ากันดีหอม แบบจวดๆเลยพี่น้อง
เลือดเขาคล่อง เลือดเขาคล่อง
ฝากเด้อพี่น้องเด้อท่านใดอยากกินน้ำครับสนใจใต้คอมเมนต์มา พิมพ์คำว่าสนใจไว้ก็ได้พี่น้องบ่ว่าสิเป็นส้มงัวก็ดีครับส้มหมูก็ดี แซ่บสุอย่างสุแนว ขออนุญาตครับตัวนี้ ใส่ผู้เดียวเลย
โอ้ สิกินเบิดมาเนาะ
โอ้โห
เอาให้มันเบิดนะ ส่วนนี้ก็สิเบิด แถมเด้อเขาจึ๊บนี่ แถมเด้อแตงกวา
ข้างตันเลยเบ้อ
อืม
ครับ หอมหมูระเบ้อ ให้จักโลกสมหมูนี่
คือเก่า ร้าน 2 ล้าน เพิ่ม
ตัวนี้เนาะ
เพิ่มให้2 ล้าน
ครับ ดิกใส่กับข้าวดีๆพี่น้อง
ลืมว่าข่าวเบิด
ข้าวเบิดบ่
มา
โอ้เดี๋ยวพอดำโจ๊กให้ไหม ครับ เนี่ยมันแสบ เดี๋ยวเด้อพอดำจะค้ำก่อนเด้อ
อู้ใส่พริกหวานนำ
พริกหวานพร้อมนี่เน็บพริกหวานลงไปครับบาน มา
อืม อันนี้คือพริกเผ็ดแม่นบ่ กันเคยกินพริกอันนี้นำเนาะ ดู เอากระเทียมไปใส่เบิด อู้กระเทียมเบิดแล้วกินแล้ว
เริ่มฟักใส่กันแล้ว
ฮะ
ขึ้นฟักใส่กันครับ หอมให้กัน
แซ่บ
ผู้เพิ่นบ่กินดิบครับ สามารถเอาไปปิ้ง
ย่าง ถ้างั้นก็เอาไปต้ม
ใครจะไปต้มเอาไปทอดใส่ไข่นั่นน่ะ
เนื้อหมู
ครับ นางบ่ค่อยเหนียวแล้ว คลุกใส่กันดีขนาดเบิ่ง งามบ่พี่น้อง แคนอันตันครับเพิ่นเอิ้นว่า ผู้เฮ็ดเป็นก็เฮ็ดเป็นผู้เฮ็ดบ่เป็นก็เน่าเด้พี่น้องเอ้ย แบบว่า ตอนนี้มักพริกหน่อยกับกระเทียมกำลังทำงานครับเดี๋ยวนี้กำลังแสบปาก <laughs> เบอร์เขาอีกบ่
อืม
อิ่มบ่
คำสุดท้าย เริ่มกับคำสุดท้ายแล้ว
แมน
พอบอกคำใหญ่แหงเลย นี่ครับสุดท้าย
สมงัว มักพริกลูกโดนยำได้น้ำตาพ่ออยากไหลพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันก็แสบเข้ากันนะ
แพมเอาพริกหวานปะ
แถมผมงัวให้เอาไง
กระเทียม
กระเทียม
อิ่มไหม
หืม
อิ่มไหม
ยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
สองปั่นเบิดโอ้อิ่ม
มื้อนี้ระเบิดเป็นผู้บอกแม่ FC มึงดู
มื้อนี้กันมากินแหนมหมูกับแหนมงัว
แม่นส้มหมูส้มงัวครับห่อใหญ่ๆพี่น้องเอ้ยห่อใบตองอะสีแดงนี่จะเป็นงัวสีขาวๆสิเป็นหมูครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ สามารถใต้คอมเมนต์พ่อดำเข้ามาได้บ่ได้ใหญ่แต่ห่อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง <laughs> สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้า
นี่เบิ่งแหนมหมู
ทักทายใต้คอมเมนต์เข้ามาครับมื้อนี้แหนมหมูแหนมงัวพี่น้องพิมพ์เข้ามาสนใจก็ได้
นี่
เดี๋ยวแม่นก เดี๋ยวแอดมินหรือว่าเอื้อยบุญทวายครับเพิ่นสิไปเลาะตอบหรือว่าพี่น้องเคยสั่งซื้อนำไลน์แอดสามารถเข้าไปสั่งซื้อนำไลน์แอดได้เข้าใจบ่เอาบางพี่น้องเคยซื้อแล้วครับเชื่อว่าหลายคนก็ซอยอุดหนุนพ่อดำหลายคนเติบพี่น้องเอ้ยเกือบแม่นทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมบ่ว่าสิเป็นอึ่งไข่บ่ว่าสิเป็นเห็ดละโงกครับเป็นอาหารป่าตามฤดูกาลหรือว่าพี่น้องอยากกินหยังครับพ่อดำก็จัดสรรสรรหามาฝากพี่ต้นน้องเฮาครับเอาใส่กับบรรยากาศทุ่งนาผาอันเขียวๆครับมื้อนี้หลังจากฝนตกนะครับเนาะเอาผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ